สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาซ่อมอะแดปเตอร์นะครับ นี่ครับ สิบสองโวลต์ สองแอมป์นะครับเพื่อนครับ ก็ดูจากการใช้งานนะครับ ดูสายดูอะไรทุกอย่างนะครับ ก็ใช้งานหนักพอสมควรนะครับนี่ครับ สภาพนะครับ ตัวนี้ เช่นเดิมนะครับ ไม่มี ที่ไขน็อตนะครับ เพื่อนๆก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ที่ผมเคย บอกเพื่อนๆแล้วนะครับ ในการแกะนะครับ เพื่อนๆก็ใช้คัตเตอร์นำทางนะครับนี่ครับคัตเตอร์แล้วก็ตอก อันนี้คือผมตอกแล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการ ก็คือตอกนี้นะหรือไม่ก็กรีดกรีดนำทางก่อนนะคือกรีดนำทางก่อน ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับกรีดนำทางให้รอบๆแล้วก็ตอกนะครับ ก็จะได้แกะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยแกะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะ นี่ครับนี่เขาทา กาวยางไว้หมดเลยนะครับ กันแบบว่ากระแทก นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับมองด้วยตาเปล่านั้นเพื่อนนะครับ สีตัวนี้มีรอยไหม้นะครับดำนะครับ แสดงว่ามีการลัดวงจรนะเพื่อนนะ อันนี้คือผมก็ ยังไม่กล้าเสียบไฟนะเพราะยังไม่รู้ที่มาที่เป็นที่ไปอะไรเงี้ยอยู่ดีเสียบไฟเลยไม่ได้นะครับพวกอุปกรณ์ในลักษณะนี้นะครับ กรณีที่เราจะ เสียบไฟได้คือเราเรารู้ของเรานะครับคือเราใช้งานอยู่แล้วมันเป็นอะไรยังไงเงี้ยรู้ที่มาที่ไปนะอย่างนี้ มองด้วยตาเปล่านะเสียบเข้าไปก็อาจจะ ช็อต เกิดความเสียหายอีกนะครับ เนี่ยซีตัวนี้มีรอยไหม้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับ มีอะไรไหมนะครับ แกะดูด้านหลังโอ้โห เนี่ยเพื่อนครับ ดำปีเลยนะครับ ช็อตลงบอร์ดนี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ เอาละครับใครที่มีอาการในลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวมา แกะหรือซ่อมไปพร้อมกันครับเพื่อนๆครับนะครับ ก็เบื้องต้น ก็วัดอาตัดก่อนครับมันก็คงจะตัดไปแล้วละครับผมคิดว่านะ ก็ ดูสิจะขึ้นค่าไหมครับ ผมคิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าขา C ยังไปแล้วนะครับเพื่อนครับ นะครับ นะครับเรียบร้อยครับ อ่ามาดู C C ตัวใหญ่ตัวนี้นั้นเพื่อนนะ ออกจากสองจุดนี้นะ เดี๋ยวผมเอาคัตเตอร์ขูดหน่อย เดี๋ยวผมค่อยไปล้างบอร์ดนะยังไม่ได้ล้างบอร์ดนะ ผม ใจร้อนจากวัดนะครับ อ่าก็ตั้งไปที่อันนี้ C กี่ไมโครฟารัด เนี่ยก็ติด อันนี้ไว้นะครับ ติด ซิลิโคนไว้ป้องกันการเคลื่อนการกระแทกนะครับ เราก็เลยไม่รู้ค่าไงเพื่อน ว่ามันกี่ไมโครฟารัดนะครับ ก็ต้องหา ให้เจอนะครับไม่งั้นก็จะวัดตั้งค่า ไม่ได้นะครับ สี่ร้อยโวลต์ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด นะครับทุกคนครับเนี่ยตรงนี้นะ มิเตอร์ก็มีส่วนสำคัญนะครับในการซ่อมนะผมย้ำเน้นย้ำนะครับ มิเตอร์ที่ผมใช้จะวัดได้ทุกอย่างนะครับอาจจะ วัดได้ วัดได้ทุกอย่างจริงแต่ความสูงสุดของมันก็มี limit นะครับ แต่ก็คือสามารถวัดดีเสียได้นะครับผมจะจับ ด้านล่างเป็นลบนะครับ ด้านบนเป็นบวกนะครับ สี่สิบ กว่าไมโครฟารัดนะครับ นี่ครับเงียบไปเลยนะเพื่อนนะ นี่ครับเงียบไปเลยนะ ไม่ขึ้นนะครับผมคิดว่าคาดว่า อาการอย่างนี้น่าจะ ผมไม่มือผมไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมล้างบอร์ดก่อนดีกว่าครับ เนี่ยล้างบอร์ดหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้สะอาดนะดำลงมาใช่ไหม ดำกันทั้งบอร์ดเลยทีนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับ นะก็ยังดีกว่าไม่เห็นลายปิดนั่นเพื่อนนะ สรุปแล้วก็คือตรงเป็นเป็นตรงที่ C กับค่า R นะครับ ค่าไดโอดนะครับ เนี่ย C กับไดโอดตรงจุดนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ ตรงไดโอดบิดนะครับ โค้งกันไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มาวัดไดโอดบิดครับว่ามันดีเสียอะไรยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งไปที่ วัดไดโอดนะครับ โอเค จะมองเห็นไหมเอ่ยอ่ะ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นโอ้ไปทั้งแถบเลยครับเพื่อนครับ ไปทั้งแถบนะครับตั้งแต่อาตัดนะเพื่อนนะนะครับ ทั้งเซตเลยนะครับไม่ขึ้นเลยนะไดโอดผมไปนะครับ สาเหตุน่าจะมาจาก C หรือว่ามีอาจจะทำ ขั้วโดนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คือหมายความว่าอาจจะไปเสียบ อุปกรณ์อื่นเท่าที่ผมถามคือเขาใช้กับตัว power เล็กๆนะครับ power มอไซค์เล็กๆนะ สองแอมป์นะครับขับ power amp เล็กๆ หรือว่ามันใช้งานหนักก็ไม่รู้นะ นี่ครับเสียขาดเลยฮะอันนี้ก็ดำปีเลยนะ ดำหมดเลย ก็ เปลี่ยนแค่นั้นเองกันเพื่อนครับ ชุดไดโอดนะครับ อันนี้กี่วัตต์ผมดูดิ ผมมีชุดไดอ่านี่นะผมมีชุดไดโอดพอดีเลย เดี๋ยวแกะไดโอดจากตรงนี้ไป ใส่นะ เดี๋ยวผมวัดดูก่อนว่า ไดโอดตัวนี้มันโอเคหรือเปล่านะครับ นะครับ ไดโอดอันนี้คือสองตัวนี้คือเขาเรียงเรียงคู่เหมือนกันนะเพื่อนนะก็จะ นี่นะครับเนี่ยฮะขึ้นนะครับ นะครับห้าสี่เก้าห้าห้าศูนย์นะครับห้าห้าศูนย์ตัวนี้ก็คงจะใกล้เคียงกันไม่หนีกัน สี่ตัวเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะเพื่อนนะ ไม่ขึ้น สลับข้างต้องขึ้นนะเพื่อนครับ นี่ครับห้าสี่เก้า ห้าสี่เก้าโอเคครับเนี้ยสี่ตัวนี้ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะจับมาเปลี่ยน เจ้าตัวนี้นะที่เสียนะครับแล้วก็ตัว ตัวอาตัดนะครับ ที่มันดำๆนะครับ เบอร์อะไรนะก็ไม่รู้ไม่เป็นไรครับ เบอร์อะไรก็ใส่ๆไปครับเพราะอาตัดมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แค่ไฟเกินระดับเขาให้มันตัดแค่นั้นเองครับแล้วก็ C C สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวพักหาอะไรแป๊บนึงได้แล้วครับไดโอด แล้วก็อาตัดกับ C นะครับ นี่กันเพื่อนครับ ตัวนี้ก็ น่าจะใกล้เคียงกันบอร์ดยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้เป็นสีดำนะเดี๋ยวผมดูค่าก่อนนะ ถ้าเกิดไม่มีจะต้อง ออกไปซื้อเลยครับเนี่ย เนี่ยเขาจะติด เรียกว่าอะไรกันอันนี้ไว้ครับ กันกระแทก ไม่ให้สีเคลื่อนนะ ยังไม่เห็นค่านะครับค่ามันอยู่ตรงไหนไม่รู้ นี่ครับมันถมๆกันอยู่เนี่ย อันนี้สามสิบสามครับสามสิบสามไมโครฟารัด นี่สี่สิบเจ็ด ก็ต้องใส่ไปก่อนนะเพื่อนนะน่าใช้แทนกันได้อยู่ ต่ำกว่านิดหน่อยแล้ว R ตัด R ก็ เดี๋ยวตัวนี้ใส่ไปเลยครับเนี่ย โอเคครบแล้ว เดี๋ยวมาจัดการตัวนี้ก่อน นี่ครับเพื่อนๆครับ จัดการดูดออกไปเลยครับ นะครับ นะครับ C C C โหไม่ เสียแล้วครับ ก็ C เสร็จก็จะเป็นไดโอดนะเพื่อนนะในการถอดเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ นี่กันเพื่อนครับก็แกะมาเรียบร้อยครับตัวไดโอดนะ เดี๋ยวก็จะ ใส่ ลงที่ แทนที่ตัวเก่านะอันนี้คือตัวใหม่นะที่ผมเพิ่งแกะมา เนี่ย อะไรเก่าๆพวกนี้ต้องเก็บไว้นะเพื่อนๆนะเออใช้ใช้ได้ครับ ตัวนี้สามสิบสามไมโครฟารัดเดี๋ยวผมจะลองหาในตัว เครื่องมือผมนะครับว่ามัน เผื่อมันอันนี้สี่สิบเจ็ดพอดีเลยครับเพื่อนๆครับแหมจิบตัวแรกก็เจอเลยนะ สี่ร้อยนี่มีสองตัวได้ซ้ำไหมครับ นะครับสี่สิบเจ็ดไมโครฟารัดนะ เดี๋ยวผมดูที่ว่ายังมีไหมน่าจะยังมีนะครับ ดูตัวนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็สี่สิบเจ็ดครับเพื่อนครับสีเขียวเหมือนกันนะ เอาตัวนี้ใส่แทนก็ได้ครับเพื่อนๆมันจะได้ตรงนะเพื่อนๆนะแล้วค่อยมาใส่ เอาเดี๋ยวใส่ไดโอดก่อนดีกว่าใส่ไดโอดกับตัว ตัวตัวตัวอาตัดก่อนนะครับเพื่อนครับการใส่ผมขออนุญาตข้ามครับไม่ได้มีอะไรครับ นี่ครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ ใส่เรียบร้อยครับ ก็ล้างบอร์ดครับ อาตัวมาตัดเรียบร้อย ครับ ขมเหลาหน่อย แล้วมาใส่ ตัว C เข้าไปนะครับบวกลบต้องดูให้ดีนะเพื่อนครับบางตัวเขาก็ ไม่ได้เขียนบอกนะครับอย่างอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เขาเขาจะมีบอกอยู่นะครับอาจจะบางตัวอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของวงกลม ขาวๆบอกทุกตัวไปนั้นเพื่อนนะ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับว่าจะมีคู่บวกอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะ โอเคนะครับ เราก็ต้องใส่บวกให้ตรงนะลบคือด้านนี้นะเพื่อนเนี่ยสีขาวนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ C ก็ผมเอาไว้ทีหลังเพราะมันง่ายไงเพื่อน เห็นค่า C มันง่ายกว่านะ ตัวไดโอดที่ ผมขออนุญาตข้ามเพราะว่ามัน มันเล็กแล้วมันก็ จะกินเวลาครับเพื่อน สิ่งที่สำคัญคือเราเรารู้ว่าตัวไหนเสียไม่เสียนะครับ จริงๆค่า C ไม่จำเป็นต้องใส่ สีเดิมก็ได้ครับ เป็นสีดำก็ได้ครับ นี่ครับ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ ดูดูลายวงจรนะครับ พับ พับเข้าไป ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องติดนะครับ เพราะเราไม่ได้ นี่มันเขาอันนี้เขาติด ไว้อย่างดีนะ เดี๋ยวผมดู ในส่วนของตัวอื่นก่อนนะครับ อ่าผมก็ลืมใส่เข้าไปก็ลืมวัดเลยนะเนี่ยว่ามันใช้ได้หรือเปล่า วัดแต่ตัวไดโอดนะ แต่ค่า สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ สี่สิบเจ็ด ไมโครฟาราดนั่นเพื่อนนะ โอ้เมื่อกี้ลืมวัดนะ ใส่เข้าไป ลบด้านในนะครับ ลองดูครับวัดในวงจรจะเป็นยังไง อ่ะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า โอเคครับเพื่อนๆนะ supply น่าจะ โอเค อันนี้คืออะไร MOSFET หรือว่า C อะไรมองไม่เห็นเลยครับ ตรงนี้ตัดวิ่งมาถึงนี่ก็น่าจะ มาถึงนี่หรือเปล่าไม่รู้ใจนะ ช็อตถึงนี่หรือเปล่า จริงมันต้องถอดถอดเช็คนะเพื่อนนะเดี๋ยวผม ตัวนี้ผมขออนุญาตวัดรอบนอกครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ผมวัดนอกรอบก็โอเคนะครับ ผ่านหมดครับ นะครับ จนมาถึงสวนเนี่ยเขาแบ่ง กั้นมาอยู่นะ เห็นเพื่อนไหมครับ ฝั่งนี้จะเป็นของภาคจ่ายไฟนะครับ supply ครับ ผ่านหมดแล้วครับ opto อะไรก็วัดหมดแล้วนะครับ เพราะว่า จริงๆมัน การซ่อม adapter สองโวลต์ที่ แบบละเอียดผมก็ลงไว้แล้วนะเพื่อนนะ ก็คือไม่อยากจะให้มันซ้ำกันนะครับ สำหรับเคสนี้ก็คือมันตัว C ระเบิดนะครับ มี C มี R แล้วก็มีตัวเป็น R ตัด มี C ไดโอดแล้วก็ R ตัดครับ ที่เสียเป็นหลักๆเลยนะเพื่อนนะ ทีนี้เราก็จะมา ลองไฟแล้วครับเพื่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นกั้นนะครับ แผ่นกั้น ไม่ให้ตัวตะกั่วเนี่ยมัน ทิ่มลงไปโดนสายผมสายไฟอะไรเงี้ยนะ เขาก็กั้นไว้ เรื่องของ ปลั๊กไฟก็ดีครับเพื่อนนะ เพื่อนๆต้อง safety นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์นิดนึงครับ <laughs> เผื่อมีอะไร เพราะว่าเราเราเช็คแล้วก็จริงครับ บางอย่างมันก็ นะ ผมจะลองเสียบ เสียบในลักษณะนี้นะ ให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดผ่านผมก็จะวัดไฟตรงนี้นะ ผมเปิดไฟแล้วนะครับ หนึ่ง สอง เอา สวิตช์ก็ไม่ค่อยดีอ่ะหนึ่งสองสาม นะครับ มีอะไรขึ้นไหม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไร spark ไม่มีอะไรแล้วก็วัดไฟครับ วัดทุกอย่างแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเพื่อนครับ ตัวนี้บวกในลบนอกนะครับบวกในแล้วก็เอาสีแดงจิ้มเข้าไปข้างในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนก็ดูที่มิเตอร์นะครับ ลบนอกนะครับ วิ่งไปที่ทำไมวิ่งไม่นิ่งนี่ล่ะ โอ้นิ่งแล้วผมจับไม่นิ่งเองนะครับ ดูแป๊บหนึ่งครับจะนิ่งไหม ผมไม่นิ่งหรือว่า เป็นที่ระบบ อาจจะลองแช่นิดนึงนะครับผมจะกดแรงแล้วก็ลองแช่นิดนึงนะครับว่า เขาไม่นิ่งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่นิ่งเนี่ยต้องเข้าไปไล่ใหม่นะเพื่อนครับ มันต้องให้นิ่งอย่างนี้นะครับ จะทิ้งไว้สักพักนะครับ โอเคครับนิ่งแล้วทีนี้เราวัดโอเคแล้วเดี๋ยววัด ทดลองการ จ่ายไฟ จริงๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาพัดลมแรงสูงมา ลองนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็กินไฟพอสมควรนะ เดี๋ยวลองกันครับ เนี่ยบวกในนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ มือผมหลุดนะครับ นี่ครับ ก็นิ่งนะครับจ่ายไฟเสถียร โอเคแล้วครับเพื่อนๆครับก็ถือว่า น่าจะจบเคสแล้วครับทีนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการประกอบ ใส่กาวร้อนนะเพื่อนตรงนี้ห้ามเอามือไปจับนะครับเพราะว่าถึงถอดปลั๊กก็จริงแต่ว่า ซี ตัวใหญ่นะยังเก็บประจุอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ก็จะ spark แรงพอสมควรนะ ก็จะ ติด ติดกาวนะครับการติดกาวก็ เคย ลงเมื่อคลิปที่แล้วนั้นเพื่อนๆนะนะครับนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับเพื่อนครับโอ้นะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับเห็นไหมครับ แกะให้ดีครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ติดกาวนะเพื่อนครับก็ลองทำตามนะครับการซ่อม adapter สิบสอง โวลต์นะครับอาการ C ระเบิดนะครับแล้วก็ไดโอดเสียนะครับแล้วก็ R ตัดนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ สำหรับการซ่อมอะแดปเตอร์ สวิทชิ่ง หรือว่าหม้อแปลงอื่นๆผมก็ทำไว้เยอะพอสมควรนะเพื่อนๆที่มี ปัญหาในการซ่อมอะแดปเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็กลับเข้ามาดูได้ครับก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ